ยินดีต้อนรับเข้าสู่ NX Channel นะครับผมวันนี้อยู่กับผมครับมาโกรซอรัสครับ
เชนครับผม
วันนี้นะครับเราก็มาในส่วนของการเรียกได้ว่า Unbox การ์ดตัวหนึ่งนะครับซึ่งเป็นการ์ดที่ได้รับความนิยมจากเกมมือถือมาก่อนนั่นก็คือ
ใช่ครับ Shadowverse Evolve นะครับผม
เย้นะครับซึ่งบอกเลยนะครับใครที่เป็นแฟนเกมมือถือของ Shadowverse นะครับตอนนี้นะครับ Shadowverse ได้มาสู่การ์ดเกม Trading Card Game แล้วนะครับผม
ใช่ครับ
โดยที่ตอนนี้นะครับก็มีสินค้าวางจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนั่นก็คือในส่วนของ Starter Deck นะครับทั้งหมด 7 กล่องด้วยกัน
ถูกต้องครับผม
นะครับและที่สำคัญคือมี Booster Pack
Booster Box 2 ชุดครับผม
อีก 2 ชุดนะครับบอกเลยครับว่ามากันอย่างเต็มที่ให้กับนักสะสมได้สะสมกันแต่เท่านั้นยังไม่พอครับพี่เชนเพราะว่าเรายังมีในส่วนของอีกหนึ่งการ
ครับ
collab ที่สำคัญของ
ถูกต้องครับ
Shadowverse และถูกใจแฟนๆนักเล่นเกมแน่นอนนะครับนั่นก็คือ
Box Collab ชุดล่าสุดนะครับ Shadowverse Evolve Collab กับ
ครับผม
Uma Musume Pretty Derby ครับผม
ครับผมซึ่งบอกเลยนะครับว่าเป็นอีกหนึ่งเกมมือถือที่ดังที่สุดของญี่ปุ่นตอนนี้และเป็นอันดับหนึ่งของมือถือญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วครับแฟนๆนะครับผมต้องบอกว่าน้องม้าของเราเนี่ยต้องดีใจแน่นอน
ครับผม
นะครับเพราะว่าเกมนี้เขาดังมาก
ดังมากจริงๆครับที่ญี่ปุ่น
และที่สำคัญเลยนะครับบอกเลยว่าการเปิดในครั้งนี้นะครับเราจะมาให้ดูนะครับว่าการ์ดในนี้สวยและเรียกว่าพรีเมียมแค่ไหนและนอกจากนั้นยังไม่พอนะครับสำหรับสายสะสมหรือว่าสายเล่นการ์ดนะครับคนที่เป็นนักลงทุน
ครับผม
บอกเลยว่าชุดนี้มีอะไรบ้างครับพี่เชน
ชุดนี้นะครับจะมีการ์ด Rarity พิเศษนะครับ เป็น Rarity ที่เป็นลายเซ็นของนักพากย์ของม้าแต่ละตัวนะครับซึ่งราคาก็จะมีหลากหลายกันไป
ครับผม
แต่ว่าจะมีไฮไลท์อยู่ครับ ก็คือเป็นตัวของ Daiwa Scarlet นะครับ ราคาที่ญี่ปุ่นตอนนี้อยู่ประมาณ 35,000 เยนโซเอา
ครับผมโอ้โหนะครับอ่ะโอเคแล้วครับบอกเลยนะครับแฟนๆคงอยากจะเห็นแล้วนะครับว่าข้างในเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไป
นะครับ
unbox กันเลยนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเพื่อนๆนะครับไปกันเลย
ครับผม ไปเลย
โอเคแล้วครับพี่เชน
ครับผม
ในกล่องหนึ่งเนี่ยครับผมอยากรู้เหลือเกินว่ามันมี rate ออกยังไงบ้างครับพี่เชนพอจะรู้ไหม
ปกตินะครับกล่องหนึ่งเนี่ยจะมี Rarity สูงสุดที่เรียกว่า LG นะครับประมาณ5-6 ใบนะครับแล้วก็จะมีฟอยล์แบบพิเศษนะครับสุ่ม Rarity เนี่ยประมาณ 3 ใบโดยประมาณนะครับแต่ก็จะ
อ่าฮะ
ขึ้นอยู่กับกล่องแต่ละกล่องอีกทีหนึ่ง
ครับผม
ครับ
ตอนนี้เรามาเปิดกันเลยเนาะ
ครับ
นะครับผมโอ้จะบอกว่าซองนี้ทำดีมากเลยนะครับเพราะมีที่ฉีกให้ด้วยนะอ๋อก่อนอันนี้นี่คือแบบว่าจะไม่มีให้
ใช่ใช่ ครับผมก็
ถือว่าใส่ใจมากโอเคครับเรามาเปิดกันดูดีกว่า
ครับ โอเคครับ
ดูว่าใครจะได้อะไรกันบ้างนะครับผมบอกแต่ว่าผมไม่อยากฉีกซองเลยซองก็น่ารักแล้วว่าอยากฉีกดีๆดีกว่าเดี๋ยวฉีกดีๆดีกว่า
อ่า นี่ครับซองจะมีทั้งหมด3ลายด้วยกันนะครับนี่ประมาณนี้
ใช่ก็คือเป็นลายของเรียกว่าตัวเอกนะครับ
ใช่ครับ
ของเรื่อง
นะครับก็เกมนี้นะครับ Rarity หลักๆนะครับก็จะมีตัวBR นะครับหรือ Bronze Rare นะครับตัว
อืม
S และ SR หรือว่า Silver Rare นะครับแล้วก็
ครับผม
GR Gold Rare นะครับแล้วก็ Rarity สูงสุดก็คือจะเป็น LG นะครับ Legendary นะครับ
คือสิ่งที่เราต้องการคือลายเซ็นเนาะวันนี้
ใช่ครับวันนี้เราเอมหาตัว SP ครับผมที่เป็นลายเซ็น
บอกเลยครับท่านผู้ชมครับก็อย่าลืมเอาใจช่วยพวกเราด้วยนะเพราะว่า
นะครับ ครับผม
ถ้าได้มาเนี่ยบอกเลยว่าเศรษฐีแน่นอน
แน่นอนครับอันนี้ครับ
เฮ้ยผมออกแล้วลายเซ็นด้วยโอ้ยบอกเลยบอกแล้ว SP ลายเซ็นพี่
โอเคครับผม
ดู
ครับ ลายเซ็นนะครับ
มาถึงครับกล่องที่2ไอ้ซองที่2เท่านั้นครับโอ
นะค้รับ Agnes Takian นะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมขอแอบดูราคานิดนึงครับพี่หนึ่ง
ครับผมครับอ่ะ
ตัวนี้นะครับ
ระหว่างนั้นก็ไปผมไปต่อ
ตัวนี้อยู่ที่ 20,000 เยนครับผม
20,000 เยน 6,000 บาท
20,000 เยนครับผมตัวนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตวางไว้ตรงนี้
ขออนุญาตวางไว้ชัดๆนะครับผมตรงนั้นเลยมาถึงก็ได้น้องม้าหนึ่ง
วางไว้นี้ก่อนนะครับ โอเค ตกใจก่อนผมเลยครับผมยังไม่ทันอะไรออกเลยโอเค อันนี้ผมให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับอันนี้เป็นตัว หามุมนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นตัว LG นะครับจริงๆซึ่งเกมนี้ปกติแล้วเนี่ยการ์ดตั้งแต่ระดับGR ขึ้นไปหรือ LG นะครับก็จะมีเป็นฟอยล์ลักษณะแบบนี้อยู่แล้วนะครับจริงๆ
ครับผม
LG ธรรมดาก็สวยมากๆอยู่แล้วนะครับโอเค ตื่นเต้นไม่ทันเลยนะครับลายเซ็นไปแล้วนะครับผม
โอ้ยนี่ยังไม่ได้ตัวที่แพงที่สุดนะ
นี้ตัวนี้ก็ถือว่ามีราคาอยู่ครับเป็นตัวใช้งาน
รองอันดับรองเลยทีเดียวมา
ครับผม โอเค
ผมบอกเลยว่าใค
ครับ
รไม่ชอบม้าแต่ผมชอบม้าครับผมบอกเลยครับติดม้าอื่นในเมืองไทยอาจติดคุกนะครับผมแต่ถ้าเกิดติดม้าที่เราเปิดเนี่ยรับรองได้ว่ามีแต่ความสุข
แน่นอนครับผม
LG ออกมานะครับผมยังไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นของผม
ครับผมตัวนี้นะครับไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหม ตัวนี้ครับเป็นฟอยล์พิเศษนะครับที่ปกติแล้วเนี่ย หนึ่งบล็อกเนี่ยครับจะมีประมาณ3ใบนะครับ
อือฮึ
ซึ่งมันจะสุ่ม Rarity นะครับอย่างกรณีนี้ก็จะเป็นฟอยล์พิเศษของ Rarity SR นะครับหนึ่งกล่องมันจะสุ่มว่าเราจะได้ฟอยล์พิเศษของ Rarity ไหนนะครับ
ครับผม
เราเห็นฟอยล์มันจะแตกต่างนิดนึงโอเค ไปต่อครับผม
บอกเลยนะครับว่าการเปิด กล่องเปิดบล็อกการ์ดเนี่ยความสนุกมันอยู่ตรงที่เราได้ลุ้นเนี่ยนะครับว่าเราจะได้การ์ดอะไรบ้างนะครับผมดีบ้างแย่บ้างไม่เป็นไรนะครับผมแต่ว่าโอ้ยังไม่มีอะไรนะยังไม่มีอะไรเงียบเลยอะช่วงนี้
ช่วงนี้ <laughs> เราเปิดตัวยิ่งใหญ่ไปครับเปิดตัวยิ่งใหญ่
เปิดตัวอย่างร้องแรงนะครับผ่านไป10 ซองแล้วยังเงียบๆอยู่
เปิดตัวยิ่งใหญ่ไป ครับผมก็จริงๆก็ ปกติแล้วอะครับและ rate ออกของการ์ดพวกนี้ก็คือ1 carton นะครับหรือประมาณ 16 กล่องนะครับ
ครับผม
จะมีลายเซ็นอยู่ประมาณ 1-2 ใบ
โอ้โหแค่นั้นเอง
ใช่ครับแต่ก็คือมีโอกาสที่จะมี 2 ใบเหมือนกันนะครับ
นะครับผม LG บางใบก็สวยนะไม่ใช่ไม่สวยนะครับ
อันนี้นะครับอันนี้เนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นตัวยอดนิยมของชุดนี้นะครับชื่อว่าไดวาสกาเลตนะครับเป็นตัวที่ถ้าเป็นลายเซ็นก็จะแพงที่สุดในชุดนะครับส่วนอันนี้
ครับผม
LG ธรรมดาเนี่ยก็ตกใบละประมาณ 500-600 บาท
ครับ
นะครับก็ถือว่ามีราคาอยู่เหมือนกัน
คือถ้าเป็น LG เนี่ยส่วนใหญ่จะมาพร้อมกับ GR ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับก็คือถ้าบางใบเนี่ยมีแค่ GR ไม่มี LG ก็ไม่ต้องตกใจไปนะแต่ถ้าเกิด
ครับผม
LG มามันจะมาพร้อมกับ GR เสมอ
ครับผม
นะครับโอเคอันนี้ก็เปิดกันไปครับยังไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นนะครับอุ๊ยอันนี้เป็นใบ BR แต่เป็นฟอยล์
ฟอยล์พิเศษ
อันนี้เป็นฟอยล์พิเศษถือว่าเป็นฟอยล์พิเศษด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวให้พี่เชนให้ท่านผู้ชมดูตรงนี้นะ
ครับ ใช่ครับนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวฟอยล์พิเศษเหมือนกันลักษณะนี้
นะครับผม แต่เป็นระดับล่างนะแต่ถือว่าเป็นฟอยล์พิเศษเช่นเดียวกัน
ครับ ใช่แล้วครับผม
โอเคครับผม
ครับผม
ต่อไปนะครับเรามาดูกันจะเปิดได้ไหมพี่เชนยังไม่เปิดได้ ว้าวๆเลยใช่ไหม
<laughs> ผมน่าจะสู้ลายเซ็นลำบากอยู่ครับน่าจะสู้ลายเซ็นลำบากอยู่ครับก็ นะครับ แต่ว่าชุดนี้เนี่ยฟอยล์ธรรมดาฟอยล์พิเศษตัวนี้ก็ผมว่าสวยหลายใบนะครับและ rarity ล่างๆเองก็สวยเหมือนกัน
ใช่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  คือด้วยความที่น้องๆอ่ะเขาน่ารักอยู่แล้วแหละนะครับพอมาเป็นอยู่ในการ์ดเนี่ยคือเราจับต้องได้มันความน่ารักมันก็เลยคูณ2แหละ
อืมครับผม
นะครับสายสะสมนะคนที่เล่นเกมบ่อยๆเนี่ยผมว่าน้องๆเนี่ยน่าสะสมแหละนะครับคือไม่ต้องเล่นการ์ดก็ได้แค่คุณ อยากเก็บน้องๆไว้เป็นคอลเลกชันที่เป็นสัมผัสได้นอกจากการที่เราดูในมือถือเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้ว
ครับผม นี่ผมใกล้จะสุดทางนะครับใกล้จะสุดทางยังไม่มีอะไร
ยังไม่ตื่นเต้นเลยเหรอ
ที่ สู้พี่หนึ่งได้เลยครับผม
คุณยังไม่ตื่นเต้นคุณ
ยังไม่ตื่นเต้นเลยครับผม
แสดงว่าคุณยังเปิดไม่มากพอนะ
ยังเปิดไม่มากพอ
สำหรับวงการการ์ดเนี่ยถ้าเกิดเปิดได้ของไม่ดีแสดงว่าคุณยังเปิดไม่มากพอดังนั้นเนี่ย
ถูกต้องเลยครับผม
ใครอยากได้ก็ต้องเปิดให้มากพอนะครับ
เอ๊ะ
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
เอ๊ะ
ยังไงครับ
เอ๊ะ
คือยังไง
ผมเห็นลายเซ็นแวบๆครับพี่หนึ่ง
จริงเหรอเฮ้ย
เฮ้ยเราจะเปิดสองกล่องสองกล่องสองลายเซ็นเหรอครับ
สองกล่องสองลายเซ็นไอ้เช่
นี่คือเราทำคอนเทนต์หรือเปล่าพี่หนึ่ง
โอ้บากา
นี่เดี๋ยวผมขออนุญาตไปทีละใบครับที่ผมเห็นแวบๆแวบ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 ๆนะครับผมเห็นแวบๆนะครับโอเค
ได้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 
นะครับ บ้าหน้าเราจะสองกล่องสองลายเซ็นจริงๆเหรอครับ
ไม่ได้นะคนท่านผู้ชมจะแบบว่าอิจฉาตาร้อนนะถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นนะ
โอเคครับแต่ผมว่าผมตามไม่ฝาดนะครับผมว่ามัน นั่นไง
ใช่ไหม
นั่นไง
ใช่ไหมคุณว่าใช่ผมก็ว่าใช่เฮ้ย
จริงๆครับ
สุดยอด
สองลายเซ็นจริงๆครับ
นั่นก็คือ
มือสั่นหยุดมือสั่นก่อน
เฮ้ย
โอเค
แฟนๆนะครับแฟนๆเอาใจช่วยหน่อยครับเพื่อนๆแล้วโอ้โห ดูหน้ากล่องด้วย โอ้โห ตัวหน้ากล่องครับนี่มีชื่อว่า
โอ้ โทไกเทโอครับผม
โอ้
โอ้
ย
ตัวนี้เป็น ถ้าทุกคนไม่แน่ใจว่าทุกคนทราบหรือเปล่าคือจริงๆแล้วอุมามุสึเมะเนี่ยมันเริ่มต้นมาจากเกมโทรศัพท์เกมมือถือนะครับแต่ว่า
ใช่ครับผม
จริงๆมันมีทำอนิเมะด้วย
ใช่ไปเป็นอนิเมะด้วยใช่ครับ
มี2 ซีซั่นนะครับโทไคเทโอเนี่ยเป็นตัวเอกของซีซั่นที่2
ครับผมโอ้โหแล้วนะ
ครับผมเดี๋ยวผมแอบดูราคาก่อนครับพี่หนึ่ง
ครับผมได้โอ้ขนลุกเลยบอกเลยขนแขน stand up
ขนลุกจริง ครับผม
โอ้
โทไคเทโอตัวนี้อีก 20,000 เยนครับผม
โอ้ ยสองบล็อก 40,000 เยน
2บล็อก 40,000 เยนครับโอเคครับ
ใครไม่เปิดผมเปิดเอางี้พูดแค่นี้ใครไม่เปิดผมเปิด
<laughs> เราคอนเทนต์มากครับพี่หนึ่งเราคอนเทนต์มากจริง
ใช่ใครไม่เปิดผมเปิดอันนี้บอกผู้ชมนะว่าไม่มีการเตรียมนะ
อุ้ยเรา อันนี้เราเตรียมไม่ได้นะครับเพราะจริงๆเราไม่รู้ว่าในกล่องมันจะมีอะไรบ้าง
ถ้ารู้ผมรวยไปแล้วล่ะ <laughs> ถ้ารู้เรารวยแล้วล่ะนะครับโอ้โหสุดยอด
โอเคครับอุ้ยผมมือสั่นเลย
ผมบอกเลยนะว่าใครที่เป็นแฟนน้องม้าเนี่ยมาดูคลิปนี้ต้องอิจฉาแน่นอน
โอเค อิจฉาแน่นอนครับ2กล่อง2ลายเซ็นนะครับ
โอ้สุดยอดนะครับโอ้โหตื่นเต้นเลยอ่ะคือไม่คิดว่าเปิดเองไม่เคยได้เท่านี้เลยนะ
ใช่ครับ <laughs> เปิดหลังกล้องผมนี่ไม่เค
เออ
ยได้อะไรแบบนี้เลยครับ
ดีนะที่ว่าวันนี้เนี่ยทาง NX บอกว่าเปิดเท่าไหร่นี่เอาไปเลย
นะครับผม
ใช่ขอบคุณมากเลยครับผม
ขอบคุณนะครับขอบคุณทาง NX ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
<laughs>
โอเคโอ้โหนี่คือสุดยอดจริงๆครับอันนี้ต้องถือว่า
ใช่ปลื้มปิ่มผมบอกเลย
เรา ปลื้มปิ่มจริงครับเรา
คือ 2บล็อกที่เปิดเราได้เนี่ยพอแล้ว
content creator นะครับผม
นะครับผมต้องเชิญเรามาเปิดบ่อยๆแล้วนะทางฝั่งของ NX นะ
ครับผม โอ้โหอันนี้สุดยอดมากจริงครับบล็อกนี้น่ากลัวมาก
ใช่และโอ้โหและแน่นอนว่ามันไม่ใช่แค่2บล็อกสุดท้ายที่เป็นอย่างนี้แน่นอน
ครับผม
ผมว่าโอกาสที่จะเป็นแบบนี้มีอีกหลายบล็อกเลยแต่ที่สำคัญคือเราเปิดที่ไหนครับผมพี่วันนี้พี่เชน
ใช่ครับผม วันนี้ที่ NX Gallery นะครับ
ขายของนะครับผมอย่างเงี้ยอะไรอยู่เป็นนะครับ
นะครับ NX Gallery นี่มีกี่สาขาครับพี่หนึ่ง
มีทั้งหมด3สาขานะครับตอนนี้นะครับก็มีที่
ครับผม
NX 78 อารีแล้วก็ พระโขนง
นะครับ
นะครับผมใช่ไหมทีมงานใช่
<laughs> confirm ก่อน confirm ก่อนนะครับก็รถไฟฟ้าเดินทางสะดวกนะครับ
ใช
NX Gallery นะครับผมไม่อยากจะเชื่อไม่อยากจะเชื่อนะครับ
่ โอ้ พอแล้วบอกว่าวันนี้เลยแบบหลับและสบาย
ไม่อยากจะเชื่อ
2 ลายเซ็นนะครับท่านผู้ชม
โอ้โห โอเค อุ้ยมือสั่นครับผม โอเค
แต่ว่าเอาจริงนะถ้าเกิดเป็นแบบว่า
ผม
day one นะแล้วออกแบบนี้นะผมว่ามันเกิน 20,000 เกิน 10,000 แน่นอนนะครับ
ใช่ครับ
ตั้งไว้ 20,000 ผมว่าเผลอๆก็ออก
โอเค
โอเคของพี่เชนหมดแล้วใช่ไหมของผมก็หมดแล้วนะครับผมครับก็ไม่น่าจะมีอะไรตื่นเต้นแล้วนะครับเพราะว่าจะเอาเรียกว่าคงไม่แบบไม่เขาคงไม่ใส่มา
เรียบร้อยแล้วครับ ไม่น่าจะพลิกไปกว่านี้
สองใบหรอก
ครับผม
นะครับผมแต่ที่ใบที่แพงสุดคือใบนี้ใช่ไหมพี่เชนถ้าเป็นมีลายเซ็นนะ
ใบแพงสุดคือใบนี้ครับถ้าเป็นลายเซ็นนะครับจะเป็นตัว ไดวะสกาเลตนะครับไดวะสกาเลตตัวนี้
เขามีความพิเศษยังไงพี่เชน
อ่ะความสามารถเขาต้องถือว่าถ้าในเชิงของการแข่งขันเนี่ยค่อนข้าง metagame เลยนะครับ ก็ตอนเขาลงมาในสนามนะครับ เขาจะสามารถ search นะครับ spell type อุมะมุสเมะขึ้นมือได้นะครับ
อ่ะ
แล้วก็ใน turn ของตัวเองนะครับ spell แรกที่เล่นนะครับ ก็จะเป็น spell cost -1ก็คือสามารถลด cost ทำให้ spell ไล่เหลือ0ได้
ครับผม
นะครับ แล้วก็ยังมีอีกนะครับก็คือถ้ามีการเล่น
โอ้โห
spell ครบ 3 ใบนะครับfollower แล้วก็อุมามุสเมะ1ใบกับตัวนี้นะครับ
ครับ
จะได้ text storm
โอ้โหสุดยอด
ครับผม
มีหน้าถึงเก่งถึงแพงอ่ะโอเคครับ
อ่ะครับ โอเค งั้นวันนี้เรามาสรุปผลกันหน่อยไหมครับ
ครับผมครับผมก็เดี๋ยวมาดูผลการประกอบการของเราวันนี้กันครับพี่เชนเป็นยังไงบ้าง
ครับผม โอเคครับ ก็อย่างที่เห็นกันนะครับ เราได้ลายเซ็นมาทั้งหมด 2 ใบนะครับ
ครับผม
ครับผมก็บล็อกละ 1 ใบนะครับ ปกติไม่ค่อยมีอย่างนี้เท่าไหร่ แต่ว่าสมแล้วที่เป็น content creator นะครับ ก็ลายเซ็น2นะครับ ส่วนอันนี้เป็นตัวของ LG นะครับบล็อกของผมเนี่ยได้ LG ทั้งหมด5 ใบนะครับ LG 5 ใบ แล้วก็ได้ฟอยล์พิเศษนะครับ ฟอยล์พิเศษที่บอกไป 3 ใบด้วยกัน
ครับ
นะครับ
ส่วนของผม
ส่วน ครับผมของพี่หนึ่งครับ ของพี่หนึ่งLG มี 4 ใบครับ <laughs> LG มี 4 ใบ แล้วก็ฟอยล์พิเศษมี 3 ใบเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น
นะครับแต่ ก็คือเพราะฉะนั้นก็คือของผมเนี่ยจะมูลค่าจะน้อยกว่านิดนึงตรงที่ LG เนี่ยมีแค่4ใบนะครับ
ครับผม ครับ แต่ว่าทั้ง 2บล็อกนี่ได้ตัวแพงที่สุดมาทั้งคู่เลยนะครับ
ถ้าเป็นคนเปิด2บล็อกนี้ผมบอกเลยนะครับว่ากำไรแบบว่าสุดๆเพราะว่า 2 บล็อกนี้นะครับจำหน่ายในราคาเท่าไหร่ครับบล็อกละเท่าไหร่ครับพี่เชนพูดดังๆหน่อยดิ
สุดๆครับ ณ ตอนนี้นะครับล็อตปัจจุบันอยู่ที่ 2,100 บาทนะครับแต่ว่า
ครับผม 2,100 บาทเท่านั้น
ครับผม
แต่ว่าของที่ออกมาถ้าเป็นออกตามที่เราเนี่ยต้องมีอย่างน้อย 10,000 บาทอยู่ในกระเป๋า
แน่นอนครับผม
ดังนั้นใครที่เป็นไม่ว่าจะเป็นสายสะสมนะครับสายเล่นเกมสายเรียกว่าลงทุนอย่าลืมนะครับบอกเลยครับ Shadowverse นะครับ X กับทางฝั่งของ อุมะมุสุเมะนะครับผมอย่าลืมไปหามาซื้อมาใช้งานกันนะครับผมแค่เปิดผมก็คิดว่าฟินแล้วล่ะนะครับผม
อุมะมุสุเมะ <laughs>
โอเคครับวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าครบถ้วนนะครับสำหรับการเปิดกล่องของเรา Unbox ของเราวันนี้นะครับก็ขอฝากคลิปนี้ไปด้วยนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับผมกดเพจติดตามของเพจของเราด้วยครับนั่นคือ NX Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมาโกโรโซลัสนะครับ
ครับผม ผมเชนครับ
เราขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บโอ้ยรวย
<laughs>